สถานีวิทยุมก ขอเชิญรับฟังองค์ความรู้ โครงการหอกระจายข่าวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สถานีวิทยุมก
สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญเกษตรอาสาและผู้ที่สนใจร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับการเรียนรู้เพื่อขับเคลื่อนสถาบันเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง เป็นแหล่งผลิตสินค้าการเกษตร ให้มีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเกษตรกร สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายการจัดการเรียนรู้เกษตรกรค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนนะคะ จากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น ดิฉันมนัสนันท์ชัยนุรัตน์ นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ จากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นค่ะ
ผมทัชชัยอัครหานนะครับหมอดินอาสาตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่ครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของหญ้าแฝกฟื้นสภาพดินถิ่นอีสานนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนคงไม่มีใครไม่รู้จักหญ้าแฝกนะคะ
ครับ
พืชมหัศจรรย์เล็กๆตัวนี้ละค่ะ แต่ทีนี้นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับหมอดินอาสา ซึ่งท่านได้นำหญ้าแฝกไปปลูก และสามารถพลิกพลิกฟื้นผืนดินของตัวเองนะคะ ในสภาพที่ปัญหาที่พบเจอ แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลผลิตสร้างการปลูกพืชได้นะคะ วันนี้เราจะให้พี่ทัชชัยนะคะ ได้เล่าถึงหญ้าแฝกให้ฟังสักหน่อยค่ะว่าท่านได้ไปรู้จักกับหญ้าแฝกตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วมีปัญหาอะไรค่ะ
ครับผม ก็ หญ้าแฝกนะครับก่อนที่เราจะนำมาปลูกนะครับก็คือในพื้นที่ของเราเนี่ยประสบปัญหานะครับก็คือการพังทลายของดินโดยเฉพาะพื้นที่ของผมนะครับเป็นดินทรายนะครับเมื่อมีฝนตกก็เกิดการพังทลายของดินพอดีก็ได้รู้จักกับทางเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะครับแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกกันการพังทลายของดินเราก็เลยได้ขอพันธุ์นะครับจากของสถานีมาปลูกกันการพังทลายของดินในช่วงนั้นนะครับซึ่งก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้ นะครับ
อืมค่ะ
และต่อมาเราก็ ไปดูนะครับคุณสมบัติของหญ้าแฝกไม่ใช่เฉพาะการการพังทลายของดินนะครับก็มีการขยายพื้นที่ปลูกนะครับในพื้นที่ที่เรามีการ ดูแล้วว่ามันจะเกิดการพังทลายของดินต่อไปแล้วก็ได้พันธุ์หญ้าแฝกไปขยายปลูกพื้นที่เพิ่มครับ
ค่ะ ปัญหาที่พบก็คือ เป็นการชะล้างพังทลายใช่ไหมคะที่เจอตอนแรก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปแนะนำให้การปลูก ตอนนั้นคิดยังไงคะ
ครับ
หมายถึงว่าเชื่อหรือไม่ว่ามันจะช่วยป้องกันได้ตอนตอนที่เราเอาไปใช้ครั้งแรก
คือตอนแรกยังไม่เชื่อนะครับว่าหญ้าแฝกต้นที่เป็นลักษณะของหญ้าเนี่ยจะสามารถพังกันการพังทลายของดินได้แต่ว่าพอเราปลูกไปเราดูนะครับการเจริญเติบโตของเขาระบบรากนะครับที่เวลามีฝนตกนะครับดินตรงบริเวณที่เราปลูกหญ้าแฝกนะครับจะไม่เกิดการพังทลาย นะครับเหมือนที่บริเวณที่ยังไม่ปลูกนะครับ
อืมค่ะ
เราถึงบอกว่า เชื่อในสิ่งที่เราเห็นก็คือเราบอกว่าเราปลูกแล้วมันได้ผลตามที่เราต้องการก็คือดินไม่พังทลายนะครับเราถึงได้นำไปขยายในพื้นที่อื่นครับ
ค่ะ แล้วตอนที่เอาไปปลูกนั้นได้สายพันธุ์อ่าพันธุ์ไหนคะพันธุ์หญ้าแฝก
ตอนแรกที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นสงขลากับศรีลังกา
อืม
นะครับที่เรานำมาปลูกในพื้นที่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการ คัดสายพันธุ์นะครับที่จะปลูกก็คือเราป้องกัน ความมุ่งหวังก็คือเราต้องการที่จะปลูกกันการพังทลายของดินเราก็เลยไม่ได้คัดพันธุ์ที่จะปลูกนะครับแต่ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าก็จะเสริมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฝกมันก็จะมีอยู่สองชนิดนะคะก็คือแฝกลุ่มกับแฝกดอน
ครับ
ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินของเราก็มีการคัดแหล่งพันธุ์มาประมาณยี่สิบเจ็ดแหล่งแต่ที่มันเหมาะสมกับการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสิบสายพันธุ์
ครับ
จะเป็นแฝกลุ่มสักสี่สายพันธุ์แล้วก็แฝกดอนหกสายพันธุ์นะคะแล้วที่นิยมปลูกก็ที่เราส่งเสริมในวันในในวันนั้นก็คงจะเป็นสงขลาสามซะส่วนใหญ่เพราะว่า
ครับผม
เอ่อมันเป็นแฝกลุ่มเนี่ยจะมีข้อดีก็คือชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ลุ่มส่วนแฝกดอนก็จะเจริญเติบโตในที่ดอนแต่
ครับ ใช่ครับ
ข้อดีของแฝกลุ่มก็คือมันมันตั้งตัวได้ง่ายใช่ไหมคะแล้วก็แต่แฝกดอนเนี่ยจะตั้งตัวช้าแต่ว่าจะค่อนข้างจะทนทานเพราะฉะนั้นเราก็เลยส่งเสริมสงขลาสามแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอีกพันหนึ่งที่กรมกำลังทำอยู่ก็คือแฝกพันธุ์พระราชทานนะคะอีกสักหน่อยก็คงจะมีการใช้อย่างแพร่หลายเนาะวันนั้นก็ได้ใช้แฝกพันธุ์อันนี้ไปปลูก
ครับ ครับ ครับ
แล้ววิธีการปลูกณตอนนั้นแล้วก็การเอามาขยายในที่อื่นๆนะคะ ไปปลูกในอะไรบ้าง
ใน ในการปลูกของเรานะครับก็คือ ช่วงที่เราปลูกนะ ในพื้นที่ของเราตอนนั้นมีความชื้น นะครับพื้นดินมีความชื้นอยู่แล้วเราได้พันธุ์จากของสถานีพัฒนาที่ดินไปแต่เรายังไม่ได้ปลูกทันทีนะครับเราจะมีการวางไว้ในพื้นที่ร่มลำไรแล้วก็
ค่ะ
ตั้งไว้รดน้ำนะครับ หญ้าแฝกที่เราได้รับมานะครับ ก็จะเป็นหญ้าแฝกที่มีเง่านะครับ แล้วก็มีรากเล็กน้อย แต่ว่าเหมาะสำหรับการปลูกช่วงนั้นมัน มีพื้นที่ดินชื้นอยู่แล้ว แล้วก็ขุดขุดนะครับ เป็นร่องตามแนวที่ คันที่เราจะปลูกนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราปลูกห่างเกินไป เวลาฝนตกดินอาจจะชะล้างได้ แล้วก็ปลูกอยู่ระยะนั้นนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ดินไม่มีความชื้น เราก็สามารถที่จะลดน้ำได้จนกว่าต้นของเขาเนี่ยจะมีการแตกงอกขึ้นมาใหม่ครับ
อืมค่ะ ก็วิธีการปลูกนะคะ ก็ได้ได้รับจากเจ้าหน้าที่แนะนำไปนะคะ ก็คือเสริมตรงนี้ว่าถ้าหากพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปปลูกนะคะ ก็ดูลักษณะพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าหญ้าแฝกต้นแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันจะความมหัศจรรย์ของเขาบอกว่าทำไมในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านจึงทรงบอกว่าแฝกเป็นพืชมหัศจรรย์ความมหัศจรรย์ตั้งแต่ต้นถึงรากนะคะ
ครับ ครับ
แต่กอเดียวก็คงต้นเดียวคงไม่มหัศจรรย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการปลูกอย่างที่พี่ทัชชัยบอกก็คือห้าเซนติเมตรนะคะซึ่งโดยเฉพาะที่มีความลาดชันสูงนะคะ
ครับ
ถ้าเราปลูกเรียงติดกันอ่ะ มันจะช่วยเป็นกำแพงกันดิน
ครับ
นะคะ แล้วก็รากเขาก็จะหยั่งลึกลงไปในดิน อันนี้ท่านหมอดินทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแฝกนี้ไม่ใช่วัชพืช
ครับผม ไม่ใช่วัชพืช
มันมีความแตกต่างจากพวกหญ้าหญ้าคาอะไรยังไงคะ
ก็คือหญ้าแฝกนะครับ การเจริญเติบโตของเขาจะออกทางด้านข้างนะครับ แตกต่างจากพวกหญ้าคาหรือวัชพืชอย่างอื่นที่เป็นตระกูลหญ้านะครับ
ค่ะ
รากที่ เจริญเติบโตนะครับ เขาจะแทงอย่างลึกลงไปในพื้นดินนะครับ ตามแนวดิ่งนะครับ
อืม
ไม่เหมือนวัชพืชที่เป็นหญ้าที่แตกรากออกทางด้านข้าง หญ้าแฝกนะครับ ก็คือ เขาปลูกกับพืชหรือไม้ผลอย่างอื่นนะครับ ที่ในบริเวณนะ เขาจะไม่แย่งอาหารของ
อื
พืชพวกนั้น
ม
แล้วก็ รากที่เขาย่อยสลายแล้วสามารถเป็นอาหารนะครับ ให้กับพืชพวกนั้นได้ โดยเฉพาะในการดูแลรักษานะครับ หญ้าแฝกเนี่ย ช่วงประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ที่เรามีการตัดใบหญ้าแฝกนะครับ เราสามารถที่จะใช้ห่มดินเพื่อให้พื้นดินเกิดความชื้นในบริเวณนั้น แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ หรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยในพื้นที่ได้ครับ
เอ่อมีเรื่องที่เราจะต้องระวังไหมคะในการปลูกหญ้าแฝก
คือในพื้นที่เนี่ยเราต้องดูนะครับว่าเราจะปลูกด้วยวัตถุประสงค์ใด
ค่ะอยู่อยู่ในร่มได้ไหมคะหรือว่าต้องโดนสารเคมีอะไรได้ไหมคะ
นะครับ หญ้าแฝกนะครับในพื้นที่ของผมที่เคยปลูกมานะครับ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าประเภทยาฆ่าหญ้านะครับ
อืม
เพราะว่าเราถือว่าเราปลูกหญ้าแฝกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ
ค่ะ
ก็คือเบื้องต้นที่เราคิดในการดูแลรักษาเนี่ย ผมว่าหญ้าแฝกเนี่ยก็คือเป็นพืชที่ทนทนแล้งอยู่นะครับ เพราะว่าพอมีความชื้นเขาก็สามารถที่แตกกระจายขึ้นมาได้ ในพื้นที่ที่เราทำอยู่ตอนนี้ เราจะตัดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเราจะตัดครั้งหนึ่งเพื่อให้
อื ม
แฝกเนี่ยได้เจริญเติบโตนะครับ
ค่ะ คือ คือถ้าไม่ตัดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ในการปลูกหญ้าแฝก
ก็ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ ก็คือเขาจะมองว่ามันเป็น พื้นที่ที่รกนะครับ แล้วก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยผู้ที่อยากปลูกหญ้าแฝกมองว่ามันเป็นวัชพืช ซึ่งมันทำให้เกิดสิ่งที่เรา คิดไม่ได้ ก็คือมันจะอาจจะมีพวกหนูพวก
ค่ะ
สัตว์อื่นที่มาอาศัยอยู่ทำความเสียหาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกษตรกรไม่อยากปลูกหญ้าแฝกนะครับ
อื
มันต้องรู้จักวิธีการปลูกแล้วก็การดูแลรักษาเพื่อจะให้หญ้าแฝกเนี่ยดูแล้วว่ามันมีประโยชน์นะครับ
ม ค่ะ ต้อง ต้องปลูกให้ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ให้เหมาะสมด้วยนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่พี่ทัชชัยบอกนะคะ ว่าแฝกมันก็เป็นชื่อเป็นพืชตระกูลหญ้า แต่ไม่ใช่หญ้า
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ใช่วัชพืช เขามีการเจริญเติบโตไปขยายแตกกอไปด้านข้าง แล้วก็รากหยั่งลึกไปข้างล่างใช่ไหมคะปลูกกับไม้ผล
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ปลูกกับต้นไม้ที่ ที่สวน ก็คือไม่ได้มีปัญหาการแย่งชิงอาหารกันนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ เอ่อ ไม่ อย่างที่บอกเขาเป็นพวกตระกูลหญ้า เพราะฉะนั้นยาฆ่าหญ้าเขาก็ไม่ควร ก็ควรจะปลูกในอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่
อ่า แล้วก็ในที่ร่มใช่ไหมคะ ถ้าร่มมากๆก็คือการเจริญเติบโตไม่ค่อยดี
ครับ การเจริญเติบโตไม่ดีเพราะว่าพวกตระกูลพืชนะครับ เราต้องคิดคิดเสมอว่ามันต้องมีการสังเคราะห์แสง
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง หญ้าแฝกเนี่ยเขาจะมีใบที่ต้องการแสงแดดในการที่จะนำไปเลี้ยงลำต้นเพื่อการแตกกอและก็การขยายพันธุ์นะครับ ก็คือในพื้นที่ร่มเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
อืม
ขุดไปปลูกในพื้นที่ที่มีแสงแดดเพื่อให้เขาได้
ได้รับสังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นถ้า
สังเคราะห์แสง ถูกต้องครับ
ถ้าต้นที่เราเล็กอยู่ เรามีการปลูกรอบ ทีนี้ถ้าต้นไม้เราโตขึ้น เราอาจจะต้องมีการขยายปลูกใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทีนี้มาดูการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของ เอ่อ พี่ทัชชัยหน่อยนะคะว่า เราได้ประโยชน์อะไรจากหญ้าแฝก แล้วก็ปลูกกับ ปลูกใน ในแถวของพืชอะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็
ครับ
การนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย นอกจากในเรื่องของป้องกันการชะล้างพังทลายแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีเรื่องอื่นอีกไหม แล้วก็จะต่อยอดให้มันมีมูลค่ายังไงบ้างคะ
คือหลังจากที่เราปลูกหญ้าแฝกนะครับเพื่อการการพังทลายของดินแล้วเนี่ย เราก็มองเห็นนะครับประโยชน์อย่างอื่นก็คือใช้ปลูก บริเวณ ตามต้นไม้นะครับโดยรอบนะครับคือตัดใบ
ค่ะ
นะครับเพื่อห่มดินในช่วงอากาศ ร้อนหรือฤดูแล้งนะครับแล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณที่เราต้องการปรับปรุงดินนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นดินเสื่อมโทรมนะครับ ในบริเวณของผมเนี่ยเป็นดินเหนียว ผมก็ใช้หญ้าแฝกนะครับไปปลูกเป็นเป็นแนวไว้ เพื่อจะตัดใบแล้วก็ห่มดินในพื้นที่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราปลูกหญ้าแฝกไปเนี่ยเราต้องคำนึงอยู่เสมอนะครับว่าต้นไม้หรือว่าพืชทุกชนิดนะครับเขาต้องการอาหารนะครับ เรามีปุ๋ยคอกในพื้นที่นะครับ
อืมค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำไปเป็นอาหารให้เขาได้ในช่วงแรกก่อนที่เขาจะช่วยเหลือตนเองได้ในระยะต่อไปนะครับ เพราะว่าเราศึกษาหญ้าแฝกมาเนี่ยก็คือในพื้นที่ที่เป็น
อืม
หินหรือว่ามีดินเพียงเล็กน้อยนะครับหญ้าแฝกก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ แต่ในช่วงแรกนะครับที่เราปลูกเนี่ยเราต้องรู้จักการดูแลรักษาให้เขามีการ ติด
ช่วยตัวเองได้ก่อน
ติดก่อนช่วยตัวเองได้ก่อนถึงจะมีการขยายเป็นลูกเป็นหน่อได้นะครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็การปลูกหญ้าแฝกก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่าการต้องก็ต้องดูแลเขาเหมือนกัน
ไม่ยากครับ
ก็คือ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าแฝกนี้ทนทานแล้วก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เราใส่แค่พวกปุ๋ยคอกขึ้นมานะคะ
ใช่ครับใช่
ก็จะช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดี
ครับ
นะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตแล้วเขาก็สามารถที่จะไปสร้างคุณประโยชน์ได้
ได้ครับ
ซึ่งจริงๆก็เสริมในอีกเรื่องนึงว่าแฝกเนี่ยเป็น เป็นพืชที่สามารถที่จะทนน้ำขังได้ด้วยนะคะพี่ทัชชัย
ครับผม
อ่า เป็นพวกแฝกลุ่มอะค่ะ เห็นไหมคะที่เขามีการเอาแฝกไปบำบัดน้ำเสีย
ก็ แฝกนะครับก็คืออย่างที่พูดไปนะครับมันมีทั้งแฝกลุ่มแฝกดอนนะครับ แต่ว่าในงานที่มีการสัมมนาหลายครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ยินเกี่ยวกับทางภาคอื่นที่เขามีลักษณะของน้ำขังนะครับ ก็แนะนำแฝกลุ่มแต่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนนะครับ ก็ยังต้องมีการศึกษาต่อไปอยู่ เพราะว่าในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นที่ดอนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็นิที่
ที่เหมาะสม
กัน ที่มีน้ำขังนะครับมาปลูกไว้ แต่ว่าของเราเนี่ยแฝกเนี่ยที่เคยเจอปัญหานะครับ ก็คือมีน้ำขัง แต่จะไม่เหมือนพืชชนิดอื่น หรือว่า วัชพืชชนิดอื่นที่มีน้ำขังแล้วตายนะครับ เขาสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็พอน้ำลดเขาสามารถแตกกอขึ้นมาได้เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฝกลุ่มหน้า ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่นิยมเอามาบำบัดน้ำเสีย
ครับ ประมาณนั้น
ซึ่งก็ทำไม่ยากนะคะ เป็นพื้นที่ที่ปกติน้ำ น้ำที่มันมีการใช้ประโยชน์ไปมันก็จะมีความขุ่นใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็มีการนำหญ้าแฝก เห็นบางท่านก็เอาเจาะเป็นโฟมเข้าไปค่ะเป็นต้นๆแล้วมันก็จะแตกรากของเขาเองค่ะเขาสามารถที่จะอยู่ในน้ำได้นะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ช่วยทำให้ เอ่อ พืชสามารถที่จะสังเคราะห์แสงแล้วมีแสงทะลุลงไปนะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันจะช่วยทำในเรื่องของฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าน้ำที่น้ำเสียส่วนหนึ่งก็หญ้าแฝกก็สามารถที่จะเอามาช่วยบำบัดได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเห็นว่าในแปลงของเราอนาคตนะคะ ก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์เอาไปจักสานด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือในส่วนที่เรามีแผนในอนาคตนะครับ นอกจากว่าเราปลูกเพื่อประโยชน์ที่เรามุ่งหวังแล้วนะครับ ในพื้นที่เราเนี่ยพอเราเห็นหญ้าแฝกนะครับ มีหลายประเภท ก็มีบางประเภทที่สามารถที่จะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ต้องดูว่าแฝกแต่ละชนิดนะครับ เราต้องต้องการใช้ใบในลักษณะไหนนะครับ อย่างเบื้องต้นเนี่ยแฝกเนี่ยก็คือลักษณะของใบเขาเนี่ยจะยาวนะครับ
อืม
ยาวเหมือนหญ้าคา เราสามารถที่จะนำไปทำไผ่หญ้าได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
อืม
ของหญ้าแฝกเนี่ยสามารถที่จะนำไปขึ้นเป็นรูปผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้นะครับ อย่างที่ในเขตขอนแก่นเราก็มีนะครับ ที่จะเห็นเป็นผลิตภัณฑ์หลายหลายอย่างนะครับผม ก็คือในอนาคตของเราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราได้หญ้าแฝกตรงตามที่เราจะใช้ประโยชน์จริงๆ เราสามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์ได้ครับ
อืม ค่ะ ก็เห็นหลาย ๆ อันนะคะ เห็นบาง บางที่ก็ทำไปเป็นไพหญ้านะคะเป็นเครื่องจักสาน
ครับผม
แล้วก็เอาไป เอาไปประยุกต์ใช้เหมือนที่เราเห็นบางท่านก็เป็นไดโนเสาร์นะคะแต่ว่าก็ยัง
ครับ
ก็ยังน้อยอยู่ ก็อยากจะถามตรงนี้ว่า พี่ชัยคิดว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแฝกมันมีประโยชน์ แต่ทำไมพี่น้องเกษตรกรเรายัง ยัง ยังปลูกกันไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ ปัญหาน่าจะเกิดจากอะไรคะ
คือการปลูกหญ้าแฝกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนมุ่งหวังที่จะการการพังทลายของดินเป็นเบื้องต้น แต่ว่ายังไม่ได้รู้จักวิธีการที่จะดูแลรักษาเขาเท่าที่ควร
อื ม
ถ้าเราปล่อยไปโดยที่ไม่มีการตัดหรือการดูแลนะครับ อย่างที่ของผมดูแลอยู่เนี่ย ก็คือมันจะกลายเป็นวัชพืชอย่างดีที่ทำให้สัตว์อื่นอาศัยอยู่
อาศัย
แล้วก็เกิดการทำลาย เรียกว่าการดูแลยังไม่เข้าใจวิธีการดูแล
ค่ะ
เพราะว่าหญ้าแฝกนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตแล้วมีการเขาเรียกว่าหมดหมดวงจรชีวิตของเขา เขาก็จะตายไปโดยธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเรามีการตัดต้นที่เขาตายไปต้นแก่เขายังสามารถที่จะเจริญเติบโตเป็นลูกขึ้นมาได้นะครับ ทดแทนกันได้
อืม
ถ้าเราไม่ตัดเลยก็คือมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นวัชพืช ซึ่งทำให้เกษตรกรไม่อยากปลูก เพราะว่ามันเป็นวัชพืชก็คือในความคิดของเขา เพราะฉะนั้นเราต้องไปแนะนำนะครับ เกษตรกรที่จะปลูกว่าการดูแลรักษายังไง เพื่อจะให้หญ้าแฝกที่เราปลูกเนี่ยครับ
อืม
ดูดีอยู่เสมอ แล้วก็ไม่เป็นวัชพืชเหมือนที่เขาคิดว่ามันเป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ คิดว่าอันนี้มันควรจะเป็นหน่วยงานไหน หรือว่าความร่วมมือยังไงจากใครบ้างคะ ที่เข้ามามีส่วนในการให้ความรู้หรือว่าเปลี่ยนทัศนคติในตรงนี้อะค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเรามีหมอดินนะครับอ่าในของทุกทั่วประเทศนะครับ อาจจะเป็นทุกจังหวัดด้วยซ้ำไป ก็คือแต่ละหมู่บ้านนะครับ เราจะมีหมอดินอาสา นะครับ ทุกหมู่บ้านที่ได้รับความรู้จากของ อ่ากรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่มีการอบรมแล้วก็ให้ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ เกี่ยวกับหญ้าแฝก เราสามารถที่จะขอความรู้นะครับ เรามีตั้งแต่หมอดินอาสาหมู่บ้านนะครับ ตำบลแล้วก็ระดับอำเภอแม้แต่ระดับจังหวัดเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือคนกลุ่มนี้นะครับก็จะมีความรู้เกี่ยวกับหญ้าแฝกอยู่เรื่อย นะครับ เราสามารถขอคำแนะนำจากเขาในการดูแลรักษาตั้งแต่การปลูกการดูแลรักษา
ืม
แม้แต่การ ทำผลิตภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมในการที่จะอบรม แล้วก็นำไปทำผลิตภัณฑ์ได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็เรามีหมอดินอยู่ทุกจังหวัด เป็นเป็นหน่วยงานหลักอยู่แล้วใช่ไหมคะที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็มีการแบบ เอ่อ อาจจะเป็นผู้มอบพันธุ์หญ้าแฝกให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือพี่ชัยมองว่าเขาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ
ใช่ครับ
ในการที่จะเอาไปปลูก แล้วก็การดูแลรักษาด้วยเป็นสิ่งสำคัญบางทีปลูกเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องตัดทุกสามเดือนหกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ ครับผม
ยิ่งไม่ตัดมันก็ยิ่งกลายเป็นว่ามันไม่ ไม่เป็นประโยชน์และยังจะทำให้ก่อให้เกิดโรคและเป็นที่อยู่ของ เอ่อ สัตว์ต่างๆที่เขาที่เราไม่พึงประสงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นตรงนี้
ใช่ครับ
และทุกวันนี้นะคะ เข้าใจว่ายังน่าจะมีการขยายความรู้ไปไปเยอะพอสมควร อาจจะต้องผ่านหน่วยงานสถานศึกษา ตอนนี้เห็นหลายหน่วยงานนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกพรเองหรือว่าของปตทนะคะ ก็พยายามที่จะให้ให้ประชาชนได้ได้รู้ถึงประโยชน์และก็ส่งเสริมเหมือนกัน
ครับผม
ส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของที่มองว่าแฝกกินไม่ได้ไหมคะ ที่เขายังไม่ปลูกกัน
อืมยังไม่มีการศึกษาวิจัยนะครับที่บอกว่าแฝกมันเป็นพืชที่กินได้แต่ว่าเรามุ่งเน้นเพื่อประโยชน์อย่างอื่น
ไม่หมายถึงว่าปลูกแฝกแล้วไม่มีมันมันไม่สามารถกินได้ก็เลยไม่ค่อยปลูกอันนี้ส่วนที่ที่ที่คนชอบพูดกันนะคะ
พืชพืชแต่ละชนิดนะครับก็คือมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับถ้าเราจะปลูกพืชกินได้เราก็ปลูกพืชกินได้แต่ว่าแฝกเนี่ยคุณสมบัติของเขาเราต้องการอ่าเขาไปทำอะไร
อืม เขาเหมือนเป็นพระเอกอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะไม่ได้เป็นคนที่
ใช่ครับเขาเป็น อ่าตัวช่วยพูดถึงนะครับเพื่อก็คือแฝกเขามีคุณสมบัติอย่างที่ไม่ใช่ไม้ผลนะครับไม่ใช่อ่าไม้ที่สามารถที่จะนำมากินได้แล้วก็ปลูกไม้อื่นที่กินได้แล้วก็ปลูกแฝกเสริมเข้าไปเพื่อเป็นแรงหนุนช่วยกันนะครับก็คือเขาสามารถที่จะเป็นอาอาหารในดินของพืชอื่นๆที่เป็นไม้ผลได้อย่ามองว่าปลูกแฝกแล้วจะกินยังไงเพราะว่าในพื้นที่เราเนี่ยไม่ใช่ปลูกแฝกอย่างเดียวนะครับเรายังมีพืชอื่นที่สามารถที่จะใช้เป็นอาหารได้ครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ชัยได้ฝากให้ถึงกับคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นดินดานดินลูกรังหรือว่าดินทรายดินเหนียวที่มีปัญหาเรื่องของเอ่อรากพืชที่ไม่สามารถชอนไชได้เนี่ยอยากให้เขาเอาหญ้าแฝกไปใช้ยังไงบ้างให้ฝากทิ้งท้ายตรงนี้หน่อยค่ะ
อืม ครับผมก็คือในการที่เราจะปรับปรุงดินนะครับก็คือหญ้าแฝกเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราหาได้ง่ายนะครับเป็นต้นทุนหรือปัจจัยที่อ่าน้อยมากนะครับแต่ว่าประโยชน์เนี่ยของเขาจะมากในอนาคตนะครับสิ่งที่เรา ต้องการปรับปรุงดินไม่ว่าดินประเภทไหนนะครับ อย่างของผมเคยเจอปัญหาที่เป็นดินพังทลายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นดินดานดินเหนียวนะครับ ก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะนำหญ้าแฝกไปปลูกได้นะครับ เบื้องต้นโดยที่เรา เตรียมบริเวณพื้นที่ของเรานะครับ ให้มีความชื้นนะครับ ปลูกหญ้าแฝกไปนะครับ เราต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษานะครับ และการใช้ประโยชน์ของเขารากของเขาที่เขาแทงลงไปในดินนะครับ เขาสามารถที่จะไป เป็นช่องระบายอากาศนะครับ ในดินได้ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ไป อาศัยอยู่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินตรงนั้นได้นะครับ ก็คือหญ้าแฝกเนี่ยเขาถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์ที่น่าจะปลูกนะครับ ก็อยากให้เกษตรกรนะครับ ลองเปิดใจนะครับ ปลูกหญ้าแฝกไปเพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของท่านเอง คิดว่าก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็คงจะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะหญ้าแฝกฟื้นสภาพดินถิ่นอีสานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้ โครงการหอกระจายข่าว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ใหม่ ในครั้งต่อไปค่ะ